โจ้ นี่ยังบ่ได้กดดัน ว่าเตย โจ้นี่
เอิ้นหาเจ้าของไฮ่บ่นี่
ของให้เพิ่นติดงานเด้อพี่น้องบ่ได้มาดอก
เจ้าของไฮ่เพิ่นติดงาน
เพิ่นทำงานอยู่วัง โอ้วัง
มันเป็นวัฒนา
<laughs> มัดอ้อยอะไรนะต้นน้ำ มัดอ้อยเท่าแก่บ่
โอ้
มาตรฐานเถอะวะ
ว่าที่ได้การ
พี่นะแม่ก็ยังมาพันไว้
เออ พี่ได้ไหม มันก็พอไอ้ละที่เต้ย
มันก็สิพ่อนี่วะ เพราะท่านนายกตัวเมียอีกอ่ะ
<laughs>
ไอ้เจ้าเราท่านนายกกับเมียรัดใหญ่
โอ้ เจ้าของให้อัดฉีดบ่นี่ มีโบนัสเป็นบ่นี่พากันหว่านปุ๋ยให้พร้อม
แม่นๆหน่อยดิต้นน้ำ อย่าใส่วนใส่อีโฟตีไม่ค่อยอยู่นี่หลายเที่ยแล้ว
มาตรฐานเถอะวะพันอ้อยไหม
เป็นพิกัดแล้ว
นี่ได้แล้ว
ต้นน้ำทำงานในร่มวันนี้
ทำงานในห้องแอร์เนาะคือบ่ล้มบ่ยามคนเฮ็ดเวียก
เพราะว่ารอบใบ
ว่าคือล้มคักฮะ
รอบใบล้มแค่
อยู่ในบ้านล้มลม
แต่ว่าคือให้นี่เขาก็สิโลแล้วอ้อย อ้อยสองปีคือ ว่าเดี๋ยวเขาบ่ให้เช่าคือบ่คือบ่ให้คนเช่าแต่
เจ้าเห็นบ่นะให้นะให้เราได้
ผมผมผู้ใด
ให้มันทางมัน
อยู่
มองเพียงคนละเที่ยวนี่ มองเราโค้งเขาเจ้าเขาบ่เฮ็ดบุญ
มองไงวะ
นี่ไงโค้งลงโน่นนั่น